วัสดีครับ ช่องเชฟต๋อมพาทำกินนะครับ วันนี้จะมานำเสนอ เมนูออกแนวอินเตอร์สักหน่อยนะครับ เป็น Western เมนูนะครับ ที่คืออกไก่ grill อกไก่นะครับ อกไก่เราก็จะหมักด้วยเนยน้ำมัน olive oil พริกไทยเกลือนะครับลักษณะแบบนี้นะครับ ครับ ทำง่ายๆนะครับ เพราะว่าเรามีเกรวี่สำเร็จรูปไปแล้ว คือ brown gravy ที่เราทำในคลิปที่ผ่านมาเราเก็บสามารถที่จะเก็บไว้ในตู้ฟรีซแล้วก็ออกมา อุ่นใช้ในเมนูต่อไป แล้วก็มีผัก3สีนะครับ ก็มีแครอท cauliflower บรอกโคลีประมาณนี้นะครับ มาดูวิธีการทำนะครับ ก็จะต้มผักก่อนนะครับ ก็เอาพอประมาณนะครับสำหรับหนึ่ง portion หรือหนึ่งเมนูหนึ่งจานนะครับ ใส่แครอทนำไปก่อนนะครับ สักพักหนึ่งเหมือนเดิมครับ แครอทได้แล้วก็หั่นเวทไปนะครับหั่นเวทลักษณะการหั่นเวทฝรั่งก็เรียกหั่นเวทนะครับ แบบนี้ ก็ต้มนำร่องไปสัก1 นาทีประมาณนี้นะครับ โอเค พอต้มผักล่มได้ที่แล้วครับประมาณ al dente ครับประมาณ 80% แล้วก็มาแช่น้ำเย็นนะครับ เพื่อผักเขารักษาสีไว้ รักษาความกรอบสุกแต่กรอบนะฮะไม่เละนะลักษณะต้องผ่านน้ำเย็นนะครับ เราค่อยจะเอาไปผัดอีกทีหนึ่งครับลักษณะการทำอาหารมีขั้นมีตอนของมันนะครับน้ำเย็นใส่น้ำแข็งประมาณนี้นะครับ สีของผักมันก็ยังจะเป็นสีเขียวอยู่ มันจะไม่นุ่มเละไปเฉยๆนะครับผม น้ำเย็นนะครับแช่น้ำเย็นเลยนะครับ รักษาสีของผักไว้ เลยครับเนยน้ำมันนะครับน้ำมันมะกอกได้ดีเลยครับหรือก็น้ำมัน รำข้าวซื้อมาไว้เลยครับ ตามด้วย หอมกระเทียมครับหอม ขาวเนี่ยครับไว้อันเนียนครับกระเทียมนิดหน่อยนะครับผัดไปเลย เอาให้พอหอมนะครับเอาให้พอหอม ให้สุกพอหอม ทีนี้ก็ตามด้วยผักเลยครับ ผักที่เราลวกเรียบร้อยแล้ว ตามด้วยการปรุงเกลือพริกไทยเหมือนเดิมครับ พอประมาณนะครับ เกลือก็พอประมาณนะครับ ก็เป็นกิวหน้าอกไก่นะครับ Chicken Breast นะครับติดหนังเลยก็ได้นะครับติดหนังก็จะสวยนะครับเอาข้างมีหนังลงก่อนเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ การเจียวไก่ก็ใช้น้ำมันกับเนยล่อไก่นะครับ ให้เขามีความ หอมของเนยของน้ำมันนะครับอย่างเขาจะกรอบง่ายนะครับ แล้วก็ดูสีนะครับ ดูสีให้เขาได้ สีได้ก็เข้าเตาอบได้นะฮะถ้ามีเตาอบถ้าไม่ถ้านั้นก็มีไมโครเวฟก็เข้าไมโครเวฟนะครับแต่จะเข้าให้ดู พอทำสีไก่ได้ที่แล้วก็เข้าเตาอบสักถ้าเป็นไมโครเวฟก็ขอสัก3 นาทีนะครับ ถ้าเป็นเข้าเตาอบก็ประมาณ10 นาที น้ำ grill ที่เป็นน้ำมันน้ำเนยเราก็ใส่เลยนะครับใส่ลงไปเลยครับ ตามด้วยเกรวี่นะครับ เดี๋ยวพริกไทยครับหน่อยนึงครับ ตามด้วยกลิ่นโรสแมรี่นะครับ เนยสักประมาณครึ่งช้อนนะครับ1 ช้อนชาประมาณนี้ครับ ใส่ลงไปเลยครับ สไลด์ไก่นะครับเมื่อไก่สุกแล้วก็สไลด์เลยนะครับ ใส่ผักลงไปก่อนนะครับ เมนูง่ายๆให้ลูกหลานทานนะครับเด็กแบบนี้เด็กจะชอบ เพราะว่ามีผักมีอะไรให้เขาทานผักได้ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็ตามด้วยอกไก่ ไก่แล้วก็จะ ประมาณนี้นะครับ ตามด้วยการราดซอสครับ เมนูแบบนี้ก็เป็นเมนูสุขภาพครับ ได้ทั้งผักได้ทั้งโปรตีนจากเนื้อสัตว์นะครับผม น้ำจุดจากน้ำเกวี่ ครับ เมนูง่ายๆครับแต่ได้คุณประโยชน์นะครับ สำหรับเมนู Grilled Chicken Breast ครับ Rosemery sauce ก็ได้มาประมาณนี้นะครับ ผักก็มีผัก บรอกโคลีกับแครอทนะครับอาจจะเติม เห็ดอะไรนี้อย่างนี้ก็ได้นะครับถ้าท่านอยากเติม ก็ได้ประมาณนี้อันนี้นำเสนอวันนี้ก็ท่านคิดว่ามีประโยชน์ ต่อ ลูกหลานต่อครอบครัวของท่านท่านก็ลองนำเมนูตัวนี้ไปลองทำดูนะครับถ้ามีความคิดเห็นอย่างไร ติชมมาได้นะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ครับจะได้ มีกำลังใจทำในคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากจากเชฟต๋อมนะครับ ขอบคุณมากครับ